สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการเปิดโปรแกรมทัวร์นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท พี พี พาทัวร์นะครับ เที่ยวยังไงให้สุดในระยะเวลา สอง วัน หนึ่ง คืนนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์แก้วเลาขวัญหรือเรียกว่าไกด์พัดก็ได้นะครับ และวันนี้นะครับพัดก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ พัดยังมากับทีมงานมืออาชีพสำหรับท่านแรกนะครับ ขอแนะนำผู้ขับเคลื่อนยานพาหนะใจดีของเรานะครับ นั่นก็คือพี่เอครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอด้วยครับ ครับสำหรับพี่เอนะครับก็ไปมาทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะไปแอวเหนือล่องใต้ประสบการณ์มากมาย พอที่จะพาลูกทัวร์ทุกๆท่านไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นเองนะครับ และวันนี้นะครับพี่เอก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เนื่องจากระยะทางของเรานะครับไกลมากนะครับ ขอเสียงปรบมือผู้ช่วยผู้ควบคุมยานพาหนะของเรานะครับ พี่บีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บีด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกสองท่านที่พัดอยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ นั่นก็คือผู้ช่วยพัดนั่นเองนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับไกด์ส้มด้วยนะครับ และคนต่อไปนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับไกด์หยุดด้วยนะครับ ครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทีมงานของเรานะครับ ที่จะคอยดูแลลูกทัวร์ทุกๆท่านตลอดทั้งทริปนี้นะครับ ต่อไปนะครับพัดก็จะแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกของบนรถเรานะครับ เหนือศีรษะของลูกทัวร์ทุกๆท่านคือแอร์ปรับอากาศนะครับ วิธีใช้นะครับ ถ้ารู้สึกหนาวให้หันแอร์เราไปหาเพื่อน แต่ถ้ารู้สึกร้อนให้หันแอร์เพื่อนมาหาเราครับ ครับเห็นไหมล่ะครับว่าใช้ง่ายนิดเดียวนะครับ และพัดไม่ขอแนะนำเอาเศษขยะหรือเศษเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปปิดหรืออุดแอร์นะครับ เพราะอาจจะเกิดหยดน้ำติ่งๆลงมาใส่ท่านได้นะครับ และบริเวณด้านข้างของลูกทัวร์ทุกท่านนะครับ คือที่เอนปรับเบาะหลังสามารถปรับได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านข้างของลูกทัวร์ทุกท่านนะครับ คือริมหน้าต่างจะมีผ้าม่านสีที่สวยสดใสเลยนะครับ พัดไม่แนะนำให้เอามาซับมือหรือซับปากนะครับ เพราะอาจจะมีคนซับมาแล้ว สิบ กว่าคนเลยนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ปวดเบานะครับ ก็สามารถเข้าห้องน้ำด้านล่างได้เลยนะครับ แต่พัดไม่ขอแนะนำให้ถ่ายหนักนะครับ เพราะอาจจะเกิดกลิ่นที่หอมฟุ้งไปทั่วทั้งรถเลยนะครับ ครับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ รถเราก็จะมีอุปกรณ์ไว้ให้นะครับ อย่างแรกนะครับ ด้านบนศีรษะของท่านจะมีหลังคาประตูทางหนีออกไปนะครับ ด้านหลังรถนะครับ ก็จะมีประตูทางหนีไฟนะครับ และมีค้อนเอาไว้ทุบกระจกอยู่ตรงด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีถังดับเพลิงอยู่ด้านข้างของรถด้วยนะครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าพี่ส้มกับพี่หยุดนะครับ เริ่มแจกอาหารให้กับลูกทัวร์ทุกท่านได้รับประทานกันแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็จะมี สอง เมนูให้ท่านเลือกนะครับ เมนูแรกนะครับ ก็คือกะเพราหมูไข่ดาวครับ แต่ท่านใดไม่ชอบรับประทานเผ็ดนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งเมนูให้ท่านเลือกนะครับ ก็คือไข่ดาวกะเพราหมูนั่นเองนะครับล้อเล่นนะครับ ก็จะมีหมูทอดกระเทียมให้ได้รับประทานกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็รับประทานอาหารกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นพัดก็จะมาชี้แจงโปรแกรมทัวร์ของเรา สอง วัน หนึ่ง คืนนะครับ ครับวันแรกนะครับ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ เดินทางถึงท่าเทียบเรือออกเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่นะครับ เรือโดยสารปรับอากาศนะครับ ภายในเรือก็จะมีไกด์แนะนำและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อุปกรณ์ดำน้ำ หน้ากาก ท่อหายใจและเสื้อชูชีพนะครับ ครับ เมื่อเดินทางถึงเกาะพีพีแล้วนะครับ เรือก็จะนำท่านชมอ่าวมายานะครับ จากนั้นก็ชมความสวยงามของอ่าวโลสมะและถ้ำไวกิ้งนะครับ เมื่อเดินทางถึงเกาะพีพีแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเลือกดำน้ำชมปะการังและพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ สนุกสนานกับการดำน้ำชมปะการังหลากสีเลยนะครับ และเวลา สิบสอง นาฬิกานะครับ ก็รับประทานอาหารกลางวัน อิ่มอร่อยกับเมนูไทยที่ห้องอาหารของโรงแรมบนเกาะพีพีนะครับ และเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ หลังรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ท่านก็สามารถแยกกับกลุ่มเพื่อนและพบเจอเจ้าหน้าที่ทางโรงแรมนะครับ เพื่อทำการเช็คอินกับทางโรงแรมที่ท่านเลือกนะครับ และเวลาบ่ายสองนะครับ พักตามอัธยาศัยนะครับ ท่านสามารถเดินเล่นหน้าหาดเที่ยวจุดชมวิวของเกาะพีพีนะครับ และเล่นน้ำพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ และเดินทางเข้าสู่โรงแรมนะครับ ครับ และวันที่สองนะครับ เวลา แปด นาฬิกานะครับ ก็รับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ ท่านสามารถเดินเล่นและชมวิวตามเกาะพีพีได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อของฝากตามอัธยาศัยครับ และเวลา สิบสอง นาฬิกานะครับ ก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ พร้อมกันที่ท่าเทียบเรืออ่าวต้นไทรนะครับ และเดินทางกลับภูเก็ตนะครับ และเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ก็เดินทางถึงท่าเรือนะครับ และเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดโปรแกรมทัวร์นะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับ